สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรตามหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ปรากฏเลยนะครับหรือจะสอบถามทางไลน์ทางเฟซทาง YouTube ก็ย่อมทำได้นะครับส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานกันมาได้นะครับจะอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศไทยดูตอนเช้าดูตอนมืดดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธในช่องค้นหานะครับก็จะพบเจอข้อกฎหมายประเด็นคำถามต่างๆที่น่าสนใจที่ทนายวีรยุทธได้พูดคุยกันเอาไว้นะครับวันนี้มาถึงตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ ในวันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของอายุความมรดกนะครับมีกี่ปีบ้างนะครับในการถอนผู้จัดการมรดกต้องใช้อายุความเท่าใดและหากทายาท ซึ่งเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยไม่ยอมแบ่งปันทรัพย์มรดก ควรจะใช้อายุความ อะไรในการบังคับนะครับสืบเนื่องจากว่ามีแฟนคลับหลายท่านนะครับได้ เข้าไปใน Facebook ในเพจ Facebook หรือใน YouTube ก็ตามหรือโทรศัพท์มาถาม นะครับหรือไลน์มาถามนะครับว่า กรณีที่ผู้จัดการมรดกเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งจากศาลแล้วนะครับแต่ไม่ยอมนะครับโอนทรัพย์มรดกสักทีนะครับ หรือเป็นกรณีที่แบ่งปันมรดกโดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือเป็นกรณีที่ทายาทบางคนเนี่ยไม่ได้รับมรดกนะครับ แต่ต้องใช้อายุความเท่าใดอันดับแรกเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าอายุความที่จะบังคับใช้นั้น มีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับ ถ้าเราแยกง่ายๆนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับก็จะมีอายุความทั้งหมดสามประเภทนะครับ นะครับ แต่ก่อนที่จะพูดในเรื่องพวกนี้นะครับก็จะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ทุกคลิปวิดีโอที่ทนายวีรยุทธได้พูดเนี่ย ก็เป็นเพียงความคิดเห็นนะครับในข้อกฎหมายซึ่งอาจถูก หรือไม่ถูกก็ได้นะครับบางท่านดูแล้วโต้แย้งนะครับแสดงคอมเมนต์ไม่ถูกต้องนะครับไปถามทนายท่านอื่นไม่ถูกต้องก็แน่นอนนะครับ หลายความคิดเห็นก็อาจแตกต่างกันนะครับ ก็วันนี้พูดถึง อายุความมันมีทั้งหมดสามประเภทนะครับก็คือ หนึ่งนะครับอายุความห้าปีนะครับสองไม่มีอายุความสามนะครับอายุความหนึ่งปีนะครับอายุความห้าปีคืออะไรครับ อายุความห้าปีก็คือตามมาตราหนึ่งเจ็ดสามสามของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาบอกว่า คดีเกี่ยวกับการจัดการมรดกโดยมิชอบนั้นมีอายุความห้าปีเช่นอะไรครับ การจัดการมรดกโดยมิชอบเช่นผู้จัดการมรดกเนี่ยโอนทรัพย์มรดกให้กับ ใครครับให้กับตัวเองนะครับถือว่าเป็นการจัดการมรดกโดยมิชอบนะครับหากทายาท คนใดคนหนึ่งรู้นะครับก็สามารถที่จะฟ้องนะครับผู้จัดการมรดก ให้โอนทรัพย์มรดกหรือถอดถอนผู้จัดการมรดกได้นะครับ ส่วนกรณีที่สองก็คือ กรณีที่ เป็นอาศัยหลักกรรมสิทธิ์นะฮะ ซึ่งไม่มีอายุความนะครับ อย่างเช่นนะครับ ทายาทเนี่ยบางคนนะครับได้รับ มรดกไปแล้วนะครับ แต่นะครับ บางคนไม่ได้รับนะครับ อย่างเช่นมีลูกสี่คนได้รับไปสามคนอีกหนึ่งคนไม่เคยได้รับเลยนะครับ แล้วผู้จัดการมรดกก็บอกว่าเนี่ย ได้เท่ากันหมดนะครับ ทายาทเนี่ยได้เท่ากันหมด ยกเว้นคนที่สี่อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าคนที่สี่เนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องโดยอาศัยหลักกรรมสิทธิ์นะครับ ว่าฟ้องผู้จัดการมรดกโดยที่ไม่มีอายุความนะครับ ว่าตนเนี่ยยังไม่ได้รับส่วนแบ่งเลยนะครับ แต่ถ้าทายาทคนนี้ได้รับส่วนแบ่งมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะมากหรือน้อยแล้วมาฟ้องตอนหลังอย่างนี้นะครับ ก็ไม่สามารถใช้หลักกรรมสิทธิ์ได้นะครับ เพราะว่าถือว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยได้โอนทรัพย์มรดกให้แล้วแต่ได้น้อยนะครับ อันที่สามก็คือ ส่วนแบ่ง นะครับใน กองมรดกนะครับ ตามมาตราหนึ่งเจ็ดห้าสี่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า คดีมรดกนะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ เป็นคดีพิพาทกันระหว่างทายาทที่มีสิทธิ์ในกองมรดกด้วยกันเกี่ยวด้วยสิทธิเรียกร้องนะครับ ส่วนแบ่งในทรัพย์มรดกนะครับ เช่นคดีเรียกทรัพย์มรดกขอแบ่งมรดกนะครับ การใช้สิทธิเรียกร้องที่มีต่อเจ้ามรดกนะครับ ครับ อย่างเช่นนะครับ คดีนี้นะครับก็คือ เป็นคดีมรดกที่มีอายุความหนึ่งปีตามมาตราหนึ่งเจ็ดห้าสี่ อย่างเช่นนะครับ ตามตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ลูกมีสี่คนนะครับ ได้ไปสาม ไอ้คนที่สี่เนี่ย สมมุติว่ามันได้นะครับ เขาได้นะครับ ทายาทคนที่สี่เนี่ยเขาได้ แต่เขาได้น้อยนะครับ อายุความก็มีเฉพาะหนึ่งปีนะครับ ตามมาตราหนึ่งเจ็ดห้าสี่ อันนี้เขาเรียกว่าคดีมรดกก็คือ คดีที่ ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือได้ส่วนแบ่งที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ เป็นคดีที่ทายาทที่มีสิทธิ์ในกองมรดกด้วยกันเนี่ยเรียกร้องฟ้องร้องเอาเกี่ยวกับทรัพย์มรดกนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นชุดนะครับธรรมดาครั้งแรกนะครับ ปกติจะใส่สูท ไม่ใช่ใส่สูทใส่เนคไทนะครับ ก็พูดนะครับ ก็ให้ความเคารพนะครับ ท่านแฟนคลับทุกท่านนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรนะครับ หรือพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ถ้าแฟนคลับทุกท่านนะครับ ชื่นชมหรือชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดติดตาม Subscribe นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ